ก็สวัสดีครับสมาชิกมือเซียนช้างสายใต้ วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มาวิเคราะห์วิจารณ์กันช้านิดหนึ่งนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับก็พอดีมีธุระนะครับ ก็ฝากกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับมวยหูเซียนช้างสายใต้นะครับ เดือนละ ห้าร้อย บาทเล่นได้ สี่ อาทิตย์นะครับโทรมาสมัครกันได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นะครับ สู้ได้ทุกหูแน่นอนนะครับ การันตีโดยผมนะครับมวยหูเซียนช้างสายใต้เลยตัวจริงเสียงจริงนะครับ เสียงอย่างนี้นะครับเวลาพากมวยนะครับพากแบบนี้นะครับ ท่านได้ฟังเสียงแบบนี้แน่นอน ชอบสไตล์การพากก็โทรสมัครกันได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นะครับ ต่อแบบมีของรองให้รู้จักนะครับ คู่หนึ่งคู่สองอาทิตย์นี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือเช่นเดิมนะครับ ต่อยที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะ คู่แรกนี่เพชรสังวานสอสมานกาเม้นนะครับ เจอกับเจ้าสุดยอดเอราวัณนะ ไอ้เพชรสังวานสอสมานกาเม้นก็เป็นมวยถือว่าตัวเต็งต้นๆเช่นเดียวกันนะครับ เจ้าของรางวัลกู้ดูเดือดประจำปีอยู่ในเกลือในค่ายของเสียสมานนะครับ ฟอร์มของเจ้าเพชรสังวานนี่ต่อยไว้ก็จะนกยอดมนุษย์นายกเอต้าสาลา เจ้านกเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับ ดูว่าวันนั้นนี่ เพชรมาลัยนี่สู้กันไม่ได้เลย แล้วก็ชนะแพ้เพชรน้ำโชคออดตึกแดงล่าสุดของเจ้า เพชรสังวานเลยก็ชนะนกยกที่สามพระแสงเล็กสอโชคมีใจที่ช่องเจ็ด ฝ่ายเจ้าสุดยอดเอราวัณนะครับรู้ชื่อเดิมเลยก็ยอดเหล็กเพชรสารฝันกีฬานาตาวี เป็นมวยรูปร่างสูงยาวนะครับทั้งรุ่นนี้ดูว่า จะได้เปรียบสูงยาวกว่าเขาเลย ฟอร์มของเจ้าไอ้สุดยอดนะครับ ต่อยไว้ก็ชนะล้านเก้าสิทธินายกโอะนะครับ ชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยนี่ดูว่ายังเป็นรองเยอะอยู่นะครับสำหรับเจ้าสุดยอดนะ รูปร่างไม่สำคัญนะครับคู่นี้จัดหนักจัดเต็มไปที่เจ้าเพชรสังวานต่อสมานกาเม้นนะครับ ดูดีกว่า จะชนะสุดยอดเอราวัณ มาถึงคู่ที่สองนะครับจะหลามดำนายกเอต้าสาลาหรือว่าชื่อเดิมเลยก็กสิกรนะครับ นี่ก็เป็นตัวเต็งอีกตัวนะครับ ก็คู่นี้ตัว ดูกันไม่ก็ยากเท่าไหร่นะครับ ตัวเต็งตัวดีๆนี่ดูว่าอ่างกันหมดทุกรอบเลย เจ้าจะหลามดำนายกเอต้าสาลาหรือว่ากสิกร นายกเอต้าสาลานะครับ ก็ดูว่าดีนะครับ ตัวปลอมต่อยไว้ก็แพ้สุดหล่อเอิร์ธตึกแดงชนะเพชรนำใจสจโต้งปลาจีน ล่าสุดต่อยไว้ชนะยกที่สามอำนาจเดชสิทธินายกมูดนะครับ ดูว่าวันนั้นนี่สู้กันไม่ได้ ฝ่ายเสือกิมกอรุ่งธนเกียรตินะครับ ชื่อเดิมเลยก็เด่นหนองกายนะครับ เด่นหนองกายผู้กองหยัดสืบอุดมสุขอ่ะ อันนี้ก็ชื่อจันกระดูกการผ่านมวยไม่ธรรมดานะครับสำหรับเจ้าเสือกิมอ่ะ ฟอร์มต่อยไว้ก็จะนกอดอนศักดิ์ศักดิ์วินัยจะนกยกที่หนึ่งปอนปิตักสอภูมิพัฒน์ ล่าสุดนี้ก็แพ้แก่นเหล็กสอโชคมีใจ เป็นมวยฝีมือนะครับสำหรับเจ้าเสือกิมนี่เวลา จับในแล้วไม่ค่อยเก่งนะครับ เวลาจับในแล้วมีมุดมีอะไรนี่ผมดูว่า เข้าทางของเจ้ากสิกรเลยหรือว่าฉลามดำนะครับ อันนี้ก็เป็นมวยเข่าประเภทปล้ำฟัดรัดตีนะครับ ผมจัดไปที่เจ้าฉลามดำนายกเอต้าสาลานะครับ ฉลามดำนายกเอต้าสาลาจะชนะเสือกิมกอรุ่งธนเกียรติ มาถึงคู่ที่สามนะครับมหามงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับหรือว่ามหาไอเพชรมงคลนะตัวทีนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มหรือว่าเพชรมงคลวิษณุพลการอ่ะ ไอปากยอนะครับก็เป็นมวยกะเหรี่ยงเจอกับเจ้าดาบดำปตตตองทวี ชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยนี้เพชรมงคลดูดีกว่านะครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังก็มีแพ้นะครับ มีแพ้ชูซับสอตละชี่แพ้เพชรปรัญใจ ฝ่ายเจ้าดาบดำปตตตองทวีนะครับไอ้นี่ฟอร์มช่วงหลังก็ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับมีชนะพันสิงห์คลองสวนปูรีสอร์ทชนะคะแนนยอดปรัญใจนะวันนั้นนี่เป็นรองเยอะเลยนะครับได้หมัดนะครับเจ้ายอดนี่เมา คนนี้ก็ ผมบอกไปที่เจ้าเพชรมงคลนะครับออกที่เจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับบูดุดันด้วยกันนะเพชรมงคลชอบอยู่แล้วนะครับของชอบเลยดูดีกว่าจะชนะดาบดำปตตตองตวี มาถึงคู่ที่สี่นะครับรณใจตอรามินตาเจอกับเจ้าสมิงดำมอจจุลมุนว่าเจ้า สมิงดำแบมี่คอนโดบางปูนะครับต่อยกัน คู่นี้นี่เป็นมวยรูปร่างสูงยาวนะครับสำหรับเจ้ารณใจอ่ะ ฟอร์มของเจ้ารณใจนะครับก่อนหน้านั้นก็สดมากนะชนะจายล่าชนะเสาเอกชนะฟ้าเป็นหนึ่งล่าสุดนี่ก็สะดุดแพ้เจ้าพระจันทร์ฉายแบบเจ็บตัวนะครับก็อ่างหายจากสังเวียนไป ซุ่มนะครับดูเพราะว่าโดนว่าเจ็บนะครับวันนั้นเจอพระจันทร์ฉายอ่ะ ฝ่ายสมิงดำนะครับฟอร์มช่วงหลังนี้ก็สดออสมากๆนะครับมี ชนะเดชจยาเพชรยินดีกาเดมี่ชนะสุริยันพอเย็นยิ่งล่าสุดต่อยไว้ชนะเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดง คู่นี้นี่ผมออกไปที่เจ้ารณใจนะฝีมือมวยหลักเหลี่ยมมวยนะครับผมว่าดูดีกว่านะออกไปที่เจ้า รณใจสันติอุบลว่ารณใจต่อรามินตานะครับเห็นตัวก่อนแน่นอนจะชนะสมิงดำแบนี่กอนโดบางปู ก็สรุปมวยวิจารณ์นะครับคู่แรกนี่เพชรสวานสอสมานกาเมนนะครับดูดีกว่า จะชนะเจ้าสุดยอดเอราวัณ มาถึงคู่ที่สองจะลามดำนายกเอต้าสาลานะครับดูดีกว่าจะชนะเสือกิมกอรุ่งธนเกียรติ คู่ที่สามนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มจะชนะดาบดำปตตตองตาวีแล้วก็คู่ที่สี่นะครับรณใจ ต่อรามินตานะครับดูดีกว่านะครับจะชนะสมิงดำแบมี่คอนโดบางปูมวยน่ารักมวยชอบนี่ผมจัดไปที่คู่หนึ่งคู่สองอีกครั้งนะครับเหมือนมวยรอบอาทิตย์ที่แล้วเลย ผมออกไปที่เจ้าเพชรสังวานนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะหลามดำคู่ที่สองนะครับชอบไปที่ตัวที่สามนะครับผมจัดไปที่เจ้ารณใจนะครับสามตัวนะครับ สามตัวเลยเพชรสังวานนะครับตัวที่หนึ่งจะหลามดำคู่ที่สองแล้วก็ รณใจคู่ที่สี่นะครับต่อยคู่เอกนะครับชอบสามตัวนะครับคู่กี้สูสีก็อย่าลืมนะครับโทรมาสมัครกันได้เลยตัวช่วยของท่านไม่มีคำว่าเป็นหมูเขานะครับยิ่งช่องเจ็ดด้วยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับมวยนับมวยนอกคะแนนอยู่ในใบ คะแนนนี่อยู่ในมือกรรมการนะครับแต่ว่าท่านรู้ตัวชนะแล้วนะครับผมพากให้ก่อนเสียงแน่นอนนะครับสำหรับช่องเจ็ดนะครับช่องอื่นก็เหมือนกันทุกรอบนะครับแต่ว่าสมาชิกส่วนมากนี่จะเน้นช่องเจ็ดกันนะครับแต่ว่าไม่มีเป็นรองเขานะผมบอกไว้ก่อนนะครับอยากรู้อะไรนะครับทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับมีดีกว่าเขาตรงไหน ของจริงนะครับพิสูจน์ได้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับมวยเซียนช้างสายใต้นะครับจำให้ขึ้นใจนะครับโชคดีมีเงินใช้เยอะๆนะครับสวัสดีครับ